สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเลโก้รถโม่ป๊าป๊ากันนะครับ
เริ่มจากอะไรครับ มีอะไรมั่งในกล่องมีอะไรมั่งไหนดูสิ
จาก มาครับ มาครับ นี่ครับ นี่เดียว
คือชิ้นส่วนเหรอครับอ๋อในกล่องหมดแล้วไม่มีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่คือชิ้นชิ้นส่วนนะครับ
ครับ
เราจะเอามาประกอบกันนะครับ หนึ่งสองถุงครับ วันนี้
นี่อีก
เออใช่ครับมีสามถุงครับ
เป็นสามถุงครับ
ใช่ครับสามถุงถุงเล็กครับ แล้วก็ถุงเล็กครับ แล้วก็ถุงใหญ่นะครับ มาประกอบ
อ๋อนี่เราต้องประกอบตามนี้นะครับ
ใช่ มาประกอบเลโก้ประกอบเลโก้
นี่ ขั้นตอนที่หนึ่งว่าไงครับ
เราต้อง
ให้มันมาประกอบแกะเอาก่อนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ที่หลายรอบแล้วครับ
วันนี้ผมครับก็จะมารีวิวรถโม่ เลโก้ป๊าป๊ากันนะครับ มา
ต่อเลย
ต่อเฮ้ยมันต้องต่อกับเชื่อมอะไรอ่ะ เชื่อมอะไร เฮ้ยมันต้องต่อกับเชื่อมอันนี้ ครั้งที่สี่ครั้งที่หนึ่ง โอ้อันนี้คือ
นี่เปล่านี่ตามรูปต้องอย่างนี้ป่ะนี่กับอันนี้ป่ะ เอาแบบนี้มาสิครับมีสี่อัน หยิบมาเลยครับ ใช่ครับหน้าตาเหมือนกันป่ะล่ะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับนี่อันนี้ครับ ใช่ป่ะครับใช่ป่ะครับ ป้าเป็นคนต่อให้นะป้าเป็นคนหาให้หนูนะครับ ใช่ครับ นี่ต่อจากนี้ งั้นเดี๋ยวเราใช้ทีหลังนะครับ นี่นะครับ นะป้างงๆอยู่ จะเอาอันนี้มาครับ
อืม
มันเชื่อมต่อกันหรอครับ มาแกะอีกช่วงหนึ่งไหมตรงนะนะ เฮ้ยมันกระตุก เฮ้ยทำไมต่อเชื่อมต่ออุ้ยปลายาง ยางครับปลา
งานอะไรครับ
นี่ดูยางรอรอรถโม่
บ๊าย
อืมกระจกดูกระจกลองสองดิ ปลาหนูลองสองละ ใสๆเห็นอะไรก็ได้
ไม่ต่อ
ป้าเอายางเรียงตั้งไว้ดีกว่าเนาะป้า
ครับครับตั้งเลยครับ
โอ้มียางดูยางดิป้า สิบเลยหนุนหน้าปะนะ อุ้ยยิ่งเลย ยางหนึ่งยางสองยางสามยางสี่ยางห้า ยางอีกแล้วอ่ะ มียางอีกแล้ว ยางหนึ่งแล้วก็ยางสองยางสามยางสี่ยางห้ายางหก โอ้ รถโม่มียางหกเลย หกก็คืนนี้เลยหกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมใครมาเปิดเพลงเนี่ย
ใช่ หนูเต้นเลย อันนี้คือ
เออพวกเรา
ใช่เพราะว่ามันมันอันเยอะมากเพราะว่ารถโม่มันกองคันใหญ่อ่ะ รถโม่คันใหญ่ก็เลยก็เลยต่อไม่เสร็จก็เลยสายก็เลยตั้งกระตือ
อ้าวนอนเลยเหรอ ไม่ช่วยป๊าป๊าต่อแล้วเหรอ
แค่นอนเล่นเฉยๆ นับจำนวนให้ไปล่ะ
ว่าดีครับนับจำนวนให้ป๊าป๊า
ป้า ครั้งอันนี้ครั้งที่อะไรอ่ะ
หืม
ครั้งที่สี่หรอ
ใช่ครับ
นี่ครั้งที่สามหรอ
ใช่ครับอันนั้น
อันนี้ครั้งอันนี้ครั้งที่สองหรอ
ครับการต่อแบบที่หนึ่งสองสามสี่ก็จะเรียงกันมาเรื่อยๆใช่ครับ
อันนี้ครั้งที่หนึ่งหรอ แล้วอันนี้ครั้งที่ห้าหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวช่วยหานี่ดิหาเจอบ้านเนี่ย
ต่อไปอันที่ห้า อันที่ห้าอันนี้ นี่ป่ะนี่นี่นี่ ต่อข้างหลังนี่ต่อกับอันนี้
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เอาไว้กั้นกั้นคันอื่น
กลางเลยใช่ครับ
เอาไว้กั้นคันอื่น
อาจับ อาจับเออ
เอาไว้กั้นคันอื่นใช่ไหมป๊า
ครับอืม
อุ้ย รถโม่ได้เป็นเหมือนรถเทรลเลอร์เลย
ใกล้เป็นแล้วใกล้เป็นรถโม่แล้ว
ป๊าครับ
ต่อไปอันนี้ อันนี้
นี่อยู่ที่หนู
ใช่เปล่าไหน
ใช่
โอ้ใช่จริงๆด้วยต่อเลยครับ
ต่อตรงไหนอ่ะ
ต่อตรงไหนอีกต่อข้างหลังตรงนี้ ต่อกับตัวสีดำตรงนี้ นั่นแหละ
ต่อไฟหลัง
จ้า ไม่ตรงเอ้ยจับไม่ตรงแล้วกัน เฮ้ย จ้ะ ไหนได้รูปร่างยังไงละยก
แม่จ๋า
ให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่า
รูปยางอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่าโอเคต่อไป
เฮ้ยป๊า เหมือนรถเทรลเลอร์เลย
รถเข็นเลยเลยต่อไป อันนี้ ไป หาเจอนะ อ๋อใช่ไหม
ใช่
อืมใช่อยู่ครับ
เอาไว้ประกอบตรง ตรงหน้านี้ใช่
อืม อืมอ่า อิชอืมเหมือนยัง
โอ้ย เฮ้ย
โม่ยัง งองอสีดำดำอันนี้เปล่า
ใช่
แล้วก
ถูกต้อง
็ อันสีขาวๆอันเล็กๆอันนี้เปล่า
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็อันกลมๆดำๆใช่ไหมใช่โอเคทีนี้มาประกอบกัน
ใช่ ถูกต้อง แต่
อ๋อต่อก่อนก็ได้ต่อตรงนี้
นี่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยนี่ต้องต่อทีหลัง
ใช่
ใช่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ต่อที่หลัง
เอากลมๆมาขาวๆนี่ก่อน ขาวๆโค้งๆมีไหมสองอัน ขาวๆอืมมีอีกอันหนึ่งไหม
นี่
เยี่ยมมากเลย
นี่
โอเค
อันนี้มีสองอันเลยอันเดียวเหรอ เฮ้ยปลามันมีสองอันเลย สองอันเลยปลา
ครับโอเคแจ๋วเลย
แต่วางไว้ตรงแยกตรงนี้เหมือนกันนะ
ครับครับ
ปลาเหมือนที่ควิดหัวเลย
ครับ คิดหัวไง
ที่ เนี่ยตะตะปีดิ่งนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อประตูรถเปิดได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ ทำฝนทำฝนวางแยกกันแล้วให้ปลาหยิบเองไอ้ปลานี่ที่หลังเหลือก่อน
ครับครับ
ที่หลังหรือก่อน
ที่หลังน่าจะที่หลังนะครับ
อ๋อ เขาบอกที่หลัง
รู้ได้ไง
เอาไว้ต่อตรงไหนกระลงกระลงกระลงเฮ้ยปลา
ครับ
แล้วกระจกเอาไว้กระจกอันนั้นอ่ะ อันนี้เอาไว้ต่อตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
เอาไว้ต่อบนหัวนี้ใช่ ของเล่นมันก็จะไปไปไป่
ต่อไปก็โม แล้วนะจะต่อโม่แล้วนะ
อ้าวใครเห็นโม่
นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ อันไหนเอ่ยอันนี้ไหม
ใช่
ครับ
เร็วตอนดีดมันก็จะเดินช้าใครเห็นโบมั่งใครเห็นโม่มั่งใครเห็นบ้าง
เฮ้ย
ป้าใครเห็นโม่มั่ง
ใครเห็นโม่บ้างนะนี่เป็นโม่ยัง
เป็นแล้ว จะขอเอาไว้ประกอบแบบไหนอ๋อเอาไว้ต่อกับรถ
ใช่ไหมครับ
เห็น ขึ้นมาบนหลังป้าเลยอ้าวขอ
ครับ ครับ
อู้
ได้แล้วนะ
เหม็น
ต่อไปต่อไป
ตบ เขาไม่ได้แถมที่เทมาให้ใช่ไหมป๋า
น่าจะไม่มีนะครับ
เขาไม่แถมมาให้หรอก
เป็นเลโก้นะครับ
ถ้าไม่ใช่เลโก้ถึงจะมีที่เท ใช่เลโก้ถึงจะไม่มีที่เท
เหรอครับ
ฟิวฟิว ผมไปดักส่งปูจะทำแม่มูมูนไอ้สติกเกอร์ไว้แปะ แบะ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 
เอารถโม่อยู่
เฮ้ยเอาไว้ต่อตรงนี้เอาต่อตรง
ได้ไหม
อ๋อต้องต่อแบบนี้คันนี้ต่อ นี่
มาครับ
อย่างนี้เลย
มาครับผมใส่ให้นะครับ
ผมผมเดี๋ยวส่วนผมจะแปะสติ๊กเกอร์ให้นะครับ
จะสวยไหมนะครับ
พี่ป้าสติ๊กเกอร์มันเหมือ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 นรถโบ้เลยนะเหมือนอย่างเงี้ย หนูจะทำอย่างนี้จะได้ออกได้ง่ายโอเคไหม อุ้ยก้อยไก่ไข่ขวด
อ้าว
เว่เฮ้ยบอเบไม้ปลาไม้อยู่ไหนอ่ะ ดี เราต้องจับรถโม่ของเราไว้ใช่ไหมป๊า
ได้ครับ
ว่ารถโม่เราอ่ะอาจจะชนคนอื่นได้เราก็เลยต้องแปะ ป๊าตุ้มๆสติ๊กเกอร์ก็ต้องแปะใช่ไหม ป๊าต้องทำอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ทำอย่างนี้เปล่า ไม่ได้ ป๊าสติ๊กเกอร์ตัวตุ่มๆต้องต้องเอาออกยังไงอ่ะป๊า
แค่ออกนะครับ เสร็จแล้วบึ้งบึ้งไหนดูซิเหมือนกล่องไหม
ป๊านี่แปะไหม
ช็อปเปอร์ดูซิเหมือนในกล่องไหมครับ
เหมือน
เหมือนกันไหม
อื
โอ
ม อื้
สุดยอดมากเลย
ม อืม อุ้ยทำไมมันไม่มีต่ออีกกันนะ อย่าลืมกดตะไคร้กดน้องช็อปเปอร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวขอตัวเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย